เรื่องย่อละครเรื่องแผนรักฉบับร้าย อี พี ที่ สาม ออกอากาศวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ปฐวีรับบทโดยมิกค์ ทองระย้า กังวลใจเรื่องที่นีน่า ซึ่งรับบทโดยกุ๊กกิ๊กกชกร ได้กดดันเรื่องเงินที่นำมาลงทุน รวมถึงเรื่องที่แม่ รับบทโดยลูกน้ำพาเมล่า กดดันเขาให้จีบสรา ที่รับบทโดยปภาวดีชาญสมร เพื่อที่จะทำให้อาโป รับบทโดยเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ ตัดใจจากสรา และยอมแต่งงานกับนีน่าตามที่ควรจะเป็น ทางด้านสราที่ตั้งใจทำงาน มีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอปฐวี ทำให้ปฐวีประทับใจในตัวของสรามากขึ้น ก่อนออกตัวว่าจะจีบสราแข่งกับอาโป เรื่องนี้ทำให้ทั้งสองพี่น้องเกิดผิดใจกัน ทางด้านสารัช รับบทโดยสมชายเจริญสุข น้องชายของสรา วาโย รับบทโดยก้องภพบรรทอง น้องชายของปฐวี และอาโป ก็เกิดทะเลาะกัน สาเหตุมาจากการที่ต้องทำงานกลุ่มร่วมกัน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจะลงเอยอย่างไร ติดตามรับชมได้ในละครเรื่องแผนรักฉบับร้าย นำเสนอเป็น อี พี ที่ สาม ออกอากาศในวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที รับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ติดตามชมความสนุกสนานได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที และรับชมย้อนหลังได้ทาง เน็ตฟลิกซ์